สวัสดีครับยายสิน กินแซบครับผมมื้อนี้น้องส้มมาให้หยังคะสวัสดีแฟนคลับยังคะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อมื้อนี้น้องส้มมาให้หยังสู้กินจ้า
ทอดไข่
ทอดไข่หยัง
ไข่ดาว
โอเคครับเอาเอาจัดเลยเร็วๆนายโจสิเป็นกำลังใจให้เด้อ
เปิดแก๊สเปิดแก๊ส
ให้นายโจเปิดแก๊สให้โอเคเอาเปิดแก๊สเอา โอ้อีหลาก็ติดแก๊สเป็นวะเลยเก่งเถอะวะ นี่ครับมื้อนี้ไอ้น้องส้มจะเสนอเมนู ทอดไข่ดาวเพิ่นนะพอเพิ่นกินไอ้ ป่นปลาทูเพิ่นบ่อยากกินว่าซั่น ก็เลยสิทอดไข่กินเองครับ อาทิตย์
กินกับไผ่
ฮะ
กินกับไผ่
กินกับโตศิลกินกับแม่กินกับพ่อกินกับน้าโจเนี่ย
<laughs>
ทอดจังหน่วย
สาม
สามหน่วยหาคนทอดสามหน่วยสิพ่อกินกันเหรอ
ห้าสี่หน่วยบ่
แล้วแต่คนทอดนะ
ยัง น้องคนเด็กควันขึ้นกู้เลย
เบย วันนี้ไปโรงเรียนมีการบ้านบ่
บ่มี
อีหยังสองมือแล้วบ่ให้การบ้าน
มื้อนี้ครูบ่ว่างครูไปธนาคาร
โอ้ครู่คือหยุ่งมันมือครับเดี๋ยววะ โอเคแล้วล่ะมั้งรอดละมั้ง
ครูบ่ว่าง นอนแล้ว
นี่ตอกไข่ครับใส่จุ๊บ ทอดเป็นบ่ล่ะ นี่ไข่ดาวสามสหายทอดเท่าไรจังหน่วย
ทอด น้ำกันหมดเลย
อ๋อทอดทำกันมาเลยวะเอาลองเบิ้งสูตรไหนวะ ไข่ดาวทอดทำกันมาเลย โอ้โห สีสันน่ารับประทานนะจ๊ะโอ้น้องส้มคือเก่งเถอะวะ สิทอดไข่ดาวหรือว่าไข่อย่างเนี่ยคือไปตีมันแตก
<laughs> นี่นังสี่ละ
อ๋อเอาแล้วแต่นะ
เดี๋ยวมันสีข้าว
อ๋อมันมีสูตร
เออมาได้สั่ง
อ๋อมันทอดมันทอดยังไงก็ทอดรส กินในคือเก่านั่นแหละ เพราะว่าสงสัยมันติดติดกระทะแล้วล่ะลักษณะนี้นะ
กะตีแล้ว
ไอ้หล่ะปล่อยมันอันใหม่ก่อนจะมึงไปเคลียร์มันเมียโอ้ยเอาไข่ตอกลงไปเคลียร์มันก็อันนี้นั่นตัว
<laughs>
เออ ปล่อยมันใหม่จะข้าวก่อนเออเนี่ยคอยเคลียร์ทางแหมๆมันฟังข้างบนน่ะ
เอ้ย
ยืนไกลๆแล้วโดนน้ำมัน เอาเคลียร์ได้แล้วเคลียร์ทางผีก่อนเออนั่นละค่อยแคะออกมา ถูกต้อง โอเคไว้จะเข้าก่อนใกล้แล้ว โกยน้ำมันขึ้นมาเทิงโกยน้ำมันเออตักน้ำมันมาล้างเทิงเออ นี่ครับน้องส้มกำลังหัดทำกับข้าวครับเพราะว่าอยากได้ผัวแล้ว
โมเมน
บ่แม่นจังใด
หาเงินใส่ของเจ้าของเอง
บ่เมื่อเมื่อเช้าได้เงินจักบาท
สามสิบห้าบาท
เฮ็ดหยังได้
ขายของห้างได้สิสามสิบบาท
อ๋ออีหล่าขายของห้างของห้างเอามาใส่
เอามาจากกินบุญหมกไว้
อ๋อผู้ใดกินคือกินหลายแท้
หน้านั่นตัว
<laughs> ขายหยังแน่มื้อเช้า
อืมเออมื้อเช้าขายเห็ด
ขายหยัง เออขายเห็ดของห้างนั่นแหมขายอิหยังแน่
ขายขวดเหล้า
บ่เรายังอีก
แล้วก็โต๊ะขาหัก
พริกพริกเออพริกได้แล้วเออแค่ออกแซะออกแซะออกเออเมื่อนึงจับกระทะไว้ตัวอีหล่ะเออโอเคเห็นบ่นั่นสวยงามแล้ว
อืม
มันสุกแล้วของเทิงนั่นน่ะสิพริกอีกอยู่บ่เจ้ากรอบๆเหรอเออนั่นพริกอีกเออ
กลายเป็นขัวไข่เลยนี่
โอ้ยงามแล้วล่ะซ้ำนั่นน่ะไอ้เจ้าของพ่อผู้ขาวๆพ่อกี่ให้นี่ไข่ได้ซ้ำนั่นก็ดีแล้วตัว
ทอดไข่ดาวเป็นก็ดีแล้ว
เออเอาโอเคเอาออก
ปิดแก๊ส
โอเคครับปิดแก๊สเอา
อ้าวเสร็จหรือยังคะ
โอ้
เสร็จ
เป็นเป็นตาแซ่บแต่ว่าตักขึ้นใส่จานให้แฟนคลับเบิ่งกันนะแฟนคลับหนูสมขึ้นหลายเท่ทีนี่ให้เสด็จน้ำมันก่อนเออโอเคขึ้นมาใส่จานสวยๆนั่นล่ะไม่เป็นฟองซื่อๆนี่โอ้เด็กหน่อยแปดขวบครับน้องส้มแปดขวบอยากได้ผัวแล้ว
เทน้ำมันลง ยังพันในสเด็จเลยนี่ บ่แม่
ก็เลยทอดไข่กินเองได้
บ่แม่นแต่คนอื่นยังกินยอหนาเลยขวาแมงเมาหน่อย
เออ อ๋อ
บ่แม่
เคลียร์ขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาอาจารย์ห้องเอออ่ะอีกมาหนึ่งเคลียร์เข้ามาโอ้ยหลามคือเก่งจังเลยพ่อเอาผัวได้แล้วล่ะ
บ่เด็กล้อหล่อเด้อ บอกเอาปัวได้เหรอ
ฮะผมเยี่ยมไอ้ผัวเยี่ยมผัวหมอนนั่นดิ
ตายแล้ว
เอาตายแล้ววะ
วันนี้สุบันบ่เอาเด้อ
ไม่เอา
เมนกับเมนนะ
เอาโชว์แฟนคลับเนี่ยโชว์แฟนคลับเนี่ยงามบ่ค่ะถามนะ
งามบ่ค่ะ
กินกันน้องส้มเร็วๆ
กินกับหนังสมเร็วๆ
ขอบคุณค่ะเอาขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับจากน้องส้มครับกับยายสิน กินแซบครับสวัสดีครับ